นื่อยกับที่ต้องมาการ เหนื่อยกับการที่ต้องมาวาดรูปอ่าโอเค
อ่าโอเคอ่าสนุกสนุกกันไปพอสมควรแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาดูความพิเศษที่ภูวินเตรียมมาให้วินนี่ทุกคนกันดีกว่า
อ่า
จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคคะ
ขอเสียงตบมือให้ภูวินห่น่อยค่ะ
เอ่อยังไงดี ก็คือ อ่ะตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะยังไม่เบื่อมั้งถ้าสิ่งที่ทุกคนพูดมันน่าเชื่อถือได้ ทุกคนก็ยังไม่เบื่อ แต่ว่าผมจะบอกว่า ไอโชว์เนี้ย มันอาจจะไม่ยาวมากแต่ผมเตรียมมาเพราะว่าเรากำลังจะมีเรื่องที่จะออน ในปีหน้า ในเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ นะครับแล้วเราเรามีอะไรที่จะมาให้ดูเร็วๆนี้ดังนั้นเนี่ยก็เลยเออเพลงเนี้ยบายหลายๆคนอาจจะได้ยินใน trailer กันแล้ว อ่าซึ่งผมก็ได้เล่นใน trailer แต่เขาไม่ใช้ <laughs> ดังนั้นเออมันไม่ยาวมากแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟังอีกทีนั่นก็คือเพลงฝากใจไว้ของพี่เบิร์ดธงชัยอ่า อย่าคาดหวังนะเพราะจะเล่นนิดเดียว <laughs> จะได้ยินเหรอ ได้ยินปะ ไม่ข้างหลังข้างหลังได้ยินปะ
ข้างหลังได้ยินไหมคะถ้าได้ยินยกมือให้หน่อยนะถ้าข้างหลังได้ยินเสียงเปียโนของภูวิน ได้ยินได้ยิน เบาเบา ได้ยินไหม อ่าโอเคได้ค่ะ
เฮ้ยมันในเนี่ย ไม่คือ ฉันไม่เคยเล่นเปียโนให้ใครฟัง นอกจากถ่ายเองเท่านั้นตื่นเต้นขอแป๊บนึง ไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้หายตื่น
ยกยกกำลังใจให้เป็นเป็นกำลังใจให้ภูวินนะคะยกหัวใจ ยกหัวใจอ่าสวยงามสวยงาม
ตื่นเต้นอ่ะ อ้าวพอพอ เดี๋ยวจะทำให้จบ ให้มันไปให้จบนะโอเคนะ
เย้ ตบมือหน่อย เพราะเวอร์เพราะมาก
นอน
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
เหมือนเจ้าชายในนิทราเลยจังหวะนี้
เอาอีกรอบใช่ไหมคะอีกรอบ เอาอีกรอบ
อืม
อ๋อไม่ได้นะไม่ได้เนาะเสี่ยงเสี่ยงอยู่
ได้ ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อเสียงอยู่เหรอ
เมื่อกี้เสี่ยงอยู่อย่าเลยถ้าใครได้ยินนะเมื่อกี้เสี่ยงอยู่
โอเคโอเคอ่ะก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราได้เห็นเออภูวินมาเล่นเปียโนแบบสดๆนะคะให้เราได้ฟังกันพอไหม
ใช่แล้วค่ะ
ฮ่า
ไม่ต้องตื่นเต้นดีแล้วดีแล้ว
พอได้อยู่ปะ โอเคดีขึ้นมานิดนึง รู้สึกดีขึ้นนิดนึง
อ่าโอเค ถ่ายรูปกันก่อนอ่าให้ถ่ายรูป
อ่าอ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปต่อไปนะคะจะเป็นช่วงประมูลรูปสุดพิเศษนะคะที่จะมีเพียงแค่ห้ารูปเท่านั้นนะคะ
บนโลกใบนี้
โอเคแต่เดี๋ยวช่วงระหว่างนี้เดี๋ยวเราให้ภูวินไปพักสักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เอ่อ อยากจะถามว่า คนที่จะประมูลรูปอ่ะ เออไม่ใช่ขอเรียกเรื่องคำถาม ประมูลรูปเอาไปทำอะไรครับ
ประมูลรูปเอาไป
เงินที่เอาไป
เราจะเอา
เอาไป
ประมูล
รายได้ทั้งหมดไป
บริจาค
อ่าเราไปบริจาคกันนะครับผมดังนั้นถ้าใครสนใจช่วยกันทำบุญกันด้วยเนาะ
บริจาค
ใช่เราจะไปบริจาคในนามภูวินแล้วก็แฟนคลับนะคะ
อ่า ครับผมก็ช่วยแผ่ส่วนบุญกันด้วยนะครับผม อ๋อพูดพูดคำนี้ไม่ได้เหรอ ก็เหรอ ตอนนึงไม่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้จริงๆทำไมทำไมถึงพูดไม่ได้ อ๋อเหรอ ไม่รู้จริง
ไปไม่ถูก
รู้เลยว่าภาษาไทยไม่แข็งงั้นเดี๋ยวเอออ๋อ ไปก่อนแล้วกัน
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยก็ไปพักโอเค
เหนื่อย